เปิดราคาชุดอั้ม พัชราภาใส่ไปเดทไฮโซพกเห็นเรียบๆแบบนี้มีช็อก ขยับตัวทำอะไรเป็นต้องเป็นข่าวถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะสำหรับซุปตาตัวแม่อย่างอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ อย่างล่าสุดก็มีโมเมนต์ให้แฟนๆได้ฟินกันแก้มฉีกเลยล่ะค่ะ กับภาพที่สาวอั้มและหนุ่มคนสนิทไฮโซพกประธานวง ควงคู่กันไปดินเนอร์ สุดหวานสุดโรแมนติก มีความหยอกล้อกัน แซวกันตลอดจนหลายคนก็ได้แต่ลุ้นแต่เชียร์ว่าเมื่อไหร่นะจะได้มีข่าวดีสักที ซึ่งดินเนอร์หรูครั้งนี้นอกจากความหวานแล้วไม่พูดไม่ได้เลยก็คือความสวยของซุปตาสาว เพราะเธอมาในชุดสีเหลืองออร่าสะดุดตาสุดๆ แม้ว่าจะดูเรียบง่ายแบบนี้ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าราคาไม่เบานะจ๊ะ เพราะชุดเหลืองกระเป๋าเขียวแค่ 2 ชิ้นก็ปาไปกว่า 125,000 บาทแล้วล่ะค่ะดูลุคนี้เบาๆ แต่ราคาเนี้ยไม่เบาเลยนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ